นี่คือขนาดพื้นที่นะครับ สีสวยนะครับติดถนนเลยครับติดถนนดำเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ที่ดินแบ่งขายธรณีสีหราชทุกๆฐานนะครับ วันนี้ทางทีมงานธรณีสีหราชนะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมที่ดินแบ่งขายแปลงสวยนะครับ ที่ตลาดท่ายาง ถนน เส้นท่ายางลำทับนะครับช่วง สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับก่อนจะถึง หมู่บ้านจุฬาภรณ์หนึ่งนะครับ เป็นที่ดินสวยนะครับแบ่งขายติดถนนดำสายลักสายทุ่งใหญ่ลำทับเลยนะครับ ออกมาจากทุ่งใหญ่จากไฟแดงทุ่งใหญ่มา สองจุดห้า กิโลนะครับ นี่คือสภาพที่ดินนะครับที่ติดถนนนะครับ เป็นที่ที่ยังไม่ต้มที่นะครับตอนนี้ครับแต่ว่าจะขายราคาเป็นห้องนะครับแบ่งขายเป็นห้องห้องละ ห้าแสนบาทนะครับ ที่ต้มแล้วนะครับห้องละห้าแสนบาทนี่คือเราต้มให้เรียบร้อยนะครับต้มให้เสมอถนนนะครับ ต้มให้เสมอถนนเส้นนี้เลยนะครับ นี่คือสภาพที่ดินณปัจจุบันนะครับเรายังไม่ต้มที่นะครับ แล้วก็ไปทางนี้นะครับทาง ไปทางลำทับนะครับ เลยไปอีกห้าร้อยเมตรข้างหน้านะครับจะเป็นหมู่บ้านจุฬาภรณ์หนึ่งนะครับ ที่ดินแบ่งขายขนาด อาคูณยี่สิบนะครับราคาห้าแสนบาทนะครับ และอีกห้องหนึ่งก็คือหกสิบตารางวานะครับค่าเจ็ดแสนบาทนะครับ นี่คือขนาดพื้นที่นะครับ สีสวยนะครับติดถนนเลยครับติดถนนดำเลย สวยงามมาก ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า สองนะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า สองหรือว่าเฟซธรณีสีหราชนะครับ ที่ดินแบ่งขายติดถนนนะครับ ที่ท่ายางครับ สวยมากครับ ไกลๆนี้จะเป็นกลานเทไม้ฟืนแล้วก็ข้างหน้านี้ จะเป็น อ่าคริสตจักรนะครับ ครับนี่คือสภาพที่ดินนะครับ ที่ยังไม่ต้มนะครับแต่ราคาที่เราบอกไปนี่ห้องงาเส้นนี่คือปลอมต้มให้เรียบร้อยนะครับ ปลอมต้มให้เรียบร้อยต้มเสมอถนนนะครับ ครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า สองครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกับสวัสดีครับ